นี้ EP ที่2นะครับ ตอนนี้เราอยู่เที่ยวที่บินแล้วนะครับ ที่บินนะครับดู นี่ที่บินนะครับ ที่บินด้วยนะครับ วันนี้กำลังถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายคลิป วันนี้ถ่ายคลิป
โอ้โห พี่ตอนนี้อยู่
ครับวันนี้คลิปเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ วันนี้มาดูก่อนนะครับ สภาพเที่ยวบินนะครับ ขอดูหน่อยครับแม่ขอดูครับภาพหน่อย วางกันนะ นี่ ดูหน่อยขอดูตรงนั้นหน่อยครับ นี่นะครับเป็นภาพที่กำลังจะบินกรุงเทพนะครับ
โอเค
EP ที่ 2นะครับ มาครับ นี่นะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาดูนะครับ เห็นอยู่มีสนามบินมาก็มี
เดี๋ยว พ่อไป
พนักงานมาด้วยนะครับ นี่ มีด้วยนะครับ นี่ตอนนั้นก็มีอันก็มีตอนนี้เราอยู่เครื่องบินแล้วนะครับ จากภาคแรกครับ นี่ มีด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ จะเป็นยังไงมาดูกัน นี่ เนี่ยเอ้า ลอยพิษเหรอ ฮะ มีโดนพิษ อ๋อ นะครับตอนนี้มีสนามบินเอเชีย ตอนนั้นก็มีดูครับ นี่สนามบินจะไปที่เกาะดูในฟ้าสวรรค์แล้วนะครับ ครับ ดูนะครับ ไทยเอเชียนะครับ ต้องรัดเข็มขัดสายนิรภัยถ้าไม่เคยเฉยๆก็ต้องเอาที่ปิดปากนะใช้ได้นะ ปิดปากด้วยนะ เสื้อชูชีพถ้าอยู่โรงแรมนะต้องใส่เสื้อชูชีพ นะครับ ถ้า ก็บินจะตกนะต้องเอานี้ ไหม เบรดเลยนะอย่างที่หนึ่งนะครับ ต้อง ปิดหน้ากากอนามัยนะครับผมนะครับ นี่ ภาพที่เครื่องบินแบบนี้เลย
ถ้าเกิดไฟไหม้ให้หมอบลง
ไฟไม่ต้องหมอบอยู่กับพื้นใช่
มันจะมีสัญญาณไฟทางออก
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ควรเอา เวลาเครื่องบินตกไม่ควรเอาสัมภาระลงไปด้วย
นี่ตามภาพแบบนี้เลย
นี่คือแผนที่
ทีนี้สนุกมากๆเลยนะครับ
นี่แผนที่
มีตัวหาด้วยดูนะ มันมีโต๊ะด้วยครับที่จะวางนะ เห็นไหมตามภาพหรือเอาแก้วนะดูขอยัดเอาน้ำก่อนแล้วครับแก้วน้ำครับนี่นั่น
นี่มีตรง เออนะ
นำใครอ่ะ
เอามาตั้งวางตรงนี้ครับลองเฉยๆวันนี้ทำคลิปครับนี่ดูนะ
เออ
ตั้งวางไว้ตรงนี้ ตั้งวางครับดู ถ่ายรูปก่อนนะครับ1 2 3ปึ๊บ นี่เสร็จแล้วก็ ครับ ยังไม่ถึงนะครับถ้าเกิดเหตุนะผมไม่ทำคลิปแล้วนะครับ นี่ X ร้านด้วย ไปตรงนั้นด้วยนะครับ ครับ
ตอนนี้อยู่สูงกว่าทุกอย่างเลย
ตอนนี้อยู่สูงมากแล้วครับตอนนี้สูง ครับ นะครับวันนี้มาดูนะครับก็คือ Fortune C Bash ไว้อะไรอะ C Chain แล้วก็ Life Jet Jack Under your seat belt นะครับ มันมีอ่านว่า Air
เอเชีย
Asia Super App เอเชียเขามาช็อปฟิน ก่อนบินนะครับนี่แล้วยังไม่จบนี้ด้วยนะ โอ้ย ครับนี้ด้วยแล้วครับ เฮ้ยนี่อันนี้ผมก็มีเหมือนกัน
อันนี้เป็นเกม
อ๋อเกม เอเชียเริ่มช็อปเลยนี่ ครับ ช็อปเลย ดูนะครับ นี่ภายในของเครื่องบิน ครับมา
ที่เริ่มเครื่องลงแล้ว
ถ่ายรูปกันหน่อย ถ่ายรูปกันหน่อย ถ่ายรูปกันหน่อยครับ1 2 3มากันเน้นมากมาลิน1 2 3ขอบคุณตอนนี้เวลาแค่ 9:37 น.นะครับ ตอนนี้ มาดูเรื่องนะครับ ไปนะครับ โอกาสเครื่องบินตกนะครับ เข้าไปดูเลยครับ ดูเลยนะ วันฮอตลิฟ ไม่มีพยายามอพยพนะครับเขาจะใช้อย่างนะครับนี่ครับเพื่อนครับ นี่ตามภาพนี้เลย ผ่านไป5 นาทีนะครับ
ที่เริ่มเครื่องลงแล้ว
ก็หมดเลยเหรอ
ใช่เหรอ นะ นะ
เดี๋ยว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 
ลงเลยเหรอ
มาอยู่
อ๋อโอเค เครื่องยังไม่ค่อยลงที
อ๋อ
แค่
ตอนนี้
ตอนนี้กำลังลงอยู่แต่
ยังไม่ลดระดับเลยนะ ยังไม่ลดระดับนะครับยังไม่เครื่อง
แล้วก็ จะมีอยู่ทางออกอยู่สามอัน
มีตรงนั้นเลยครับ ใช้สัญญาณมือถือ แบบนั้นเลยนะครับมี ที่เอเชียช็อป ไหมมีอะไรอื่นเลยนะครับ นะครับผม มีตรงนั้นด้วยนะมี ของด้วยที่เครื่องบินอ่ะก็เป็นสาย
มีที่ซื้อด้วย
ทายาจะไปที่ สนามบินพญา ดอนเมือง ครับ
แล้วก็มีของที่เอาไว้ซื้อด้วยเป็นตุ๊กตา
ไหม ใช่ใช่มาซื้อด้วยใช่
ที่ซื้อ แล้วก็มี
ใช่ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่จีใช่ซี อันนี้มีผู้ที่มี
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ
สาวสาวสาวมาด้วยสาว
ฮะบัวขาว
ที่ พูดไม่ใช่ผู้โดยสารนะ
บัวขาวมาได้ไง
มาด้วยมาสีสวยเลย นี่มีแม่ถ่ายรูปแล้วครับ หนึ่งแล้วครับเดี๋ยวมันนะครับนี่มีขายด้วยดูสิ
กาแฟขายด้วย
มีขายด้วยมีอะไรก็อื่นๆมีข้าวมีกาแฟมีอื่นๆอีกมากมาย
มี 92 บาท มีชาไข่มุกด้วย
โอ้มีด้วย นะครับ มีที่ถ่ายรูปมีที่อื่นๆไหมมีอะไรด้วย
คู่เหรอมือแหละ
เอาเจอเอาลดระดับเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ระดับเพดานบินแล้วลูก
ลดระดับเลยเหรอแม่ ลดระดับเลยเหรอ
กำลังลดระดับเหรอ สว่างจ้าเลย
นั่นนั่นนั่นโอ้ย
ตอนนี้ก็สว่างไปหน่อยนิดนึง
นี่สวรรค์ในสวรรค์ นี่สวรรค์เหรอ อ๋อมันเขียนอยู่นะ เดี๋ยวก่อน
กินน้ำไหม
เช็ดชู่ตอนนี้ต้องการเช็ดชู่
อะไรครับ แล้วครับ อะไรครับ กินน้ำอ๋อ อันนี้ยศระดับไรเหรอ โมซี่
เตอนนี้กินน้ำก็ไม่หายแล้ว
น้ำอ๋อ ต่อนะครับหูปลีนะ ใส่แมสไปใส่แมส เดี๋ยวนะ นี่ใส่แมสนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ
ทำแบบ
นี่ดูนะเห็นไหม นะครับ เห็นไหมมันมี ที่ตรงนั้นด้วยหาด้วยนะ
เราไม่ได้อยู่บ้านเราไม่ได้สามารถสั่งซื้อวันไหนก็ได้
มีหาบริการนะมันได้มี
เข้าใจไหมใช้
ให้บริการ ตามรูปแบบเลยนะ
สลับชีสต่อ
ไม่มีด้วยนะครับ นี่มันมีด้วยดู ตอนนี้ผ่านไป9 นาทีเวลาตั้งแต่ 9:42 นาทีใกล้จะถึงรถระดับแล้วนะ ยังไม่ถึงเลยนะครับ ขอดูหน่อย
ตอนนี้เราอยู่กลางทะเล
การทะเลขอดูหน่อยเดี๋ยว
เราอยู่กลาง
อย่าปิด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 ขอดูหน่อยขอดู นี่ การทะเลนะ